บี เค เค เก้า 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 เก้าสาม ตัวชัวร์กว่า เธอน้อยเล่นง่ายใจจริง แอดไลน์เลยที่ แอท บี เค เค เก้า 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 ที เอช ถ้าแอดไลน์แล้วก็บอกว่ามาจากช่องชายผู้บ้าคลั่งเชลซีนะครับ แล้วไปพบกันนะฮะ
สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีนะครับ เรามาดูข่าวเชลซีช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ แฟนสิงห์ยิ้มเลยเชลซีได้รือดิเกอร์ซิลวาฟันมันโมในช่วงสัปดาห์นี้โดยสิงห์บลูเชลซีได้รับข่าวดีก่อนจะฟาดแข้งกับทางมันโมในวันพุธนี้เพราะทางอันโตนิโอ รือดิเกอร์และก็เตียโกซิลวาต่างพร้อมคัมแบ็กช่วยทีมหลังจากที่ทั้งสองทีมนั้นไม่ได้ลงเล่นในเกมล่าสุดซึ่งทางอันโตนิโอ รือดิเกอร์และก็เตียโกซิลวานั้นสองเซนเตอร์แบ็กแกนหลักของเชลซีต่างพร้อมกลับมาช่วยทีมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอช นัดสามที่ทัพสิงห์บลูมีคิวเปิดรังแซมฟอร์ดบริดจ์ดวลกับทางมันโมในวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ถึงนี้ โดยทางรือดิเกอร์และก็ซิลวานั้นต่างก็ไม่ได้ลงเล่นในเกมลีกนัดล่าสุดนะฮะที่เชลซีนั้นบุกไปเชือดแบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อศูนย์ ในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนื่องจากฝ่ายแรกนั้นมีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่หลังส่วนรายหลังเนี่ยมีเวลาเตรียมทีมไม่พอเพราะเพิ่งเดินทางกลับมาถึงกรุงลอนดอนหลังไปรับใช้ทีมชาติบราซิลสู้ศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ อย่างไรก็ตามนะฮะล่าสุดทั้งสองคนนั้นต่างลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเชลซีเมื่อวันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคมและก็มีปัญหาการบาดเจ็บใดๆรบกวนซึ่งนั่นทำให้ทางกุนซือโทมัสทูเคิลมีตัวเลือกกระแดนหลังเพิ่มเติมสำหรับเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงวันพุธนี้ ปัจจุบันเชลซีนั้นรั้งอันดับสองของกลุ่ม เอช โดยมีทั้งหมด สาม แต้มจากการลงแข่งขัน สอง นัดเท่ากับทางเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทีมอันดับที่สามตามหลังจูเวนตุสทีมจ่าฝูงอยู่ สาม แต้ม เอดูอาร์แบนดี้ ศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากลูกยิงของ Mohamed Salah กองหน้าทีมชาติอียิปต์ที่ล็อกหลบสามแนวรับสอนสับไก่ส่งบอลเข้าไปตุงตาข่ายช่วยทาง Liverpool และถล่มวัตฟอร์ดยับเยินไป ห้าต่อศูนย์ ก็คงต้องคือจังหวะโชว์ซูเปอร์เซฟของทางเอดูอาร์แมนดี้คนนี้จอมหนึบทีมชาติเซเนกัลของเชลซีที่เซฟอุตลุดนะฮะช่วยพาสิงห์บลูบุกชนะแบรนท์ฟอร์ดไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ในครั้งนี้ โดยชื่อของแมนดี้ติดหูของแฟนบอลในภารกิจตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะฮะหลังจากเจ้าตัวนั้นโชว์ฟอร์มเด่นเซฟพาเชลซีรอดพ้นจากการพ่ายแพ้มาหลายต่อหลายครั้งโดยในฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวลงเล่นในภารกิจไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง สิบหก คลีนชีทด้วยกันนะ ซึ่งก็มากกว่าครึ่งในการลงสนามในลีก เรียกได้ว่าเป็นฟอร์มที่น่าทึ่งกันเลยทีเดียว เพราะเมนดี้คนนี้เพิ่งย้ายจะมาเล่นในภารกิจเป็นปีแรก แต่ก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับทางเกมลูกหนังของเมืองผู้ดีได้อย่างว่องไวเลยทีเดียว จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเกป้าอลิสปารากา จอมหนึบชาวกระทิงดุนี้ต้องนั่งติดสนับก้นยาวอยู่ข้างสนาม แถมในรายการนี้ลงเล่นไปแล้ว เจ็ด นัดนะฮะ เมนดี้เก็บคลีนชีทไปแล้วถึง สี่ นัดด้วยกัน โดยเฉพาะเกมล่าสุดหนักใจแทนแนวรุกของพึ่งพิฆาตจริงๆ ยังไงซะก็ไม่เข้าติดเซฟของผู้รักษาประตูร่างโยกคนนี้ทั้งหมดอยู่แล้ว ตอนแรกบอกตามตรงเลยนะ ตอนที่ทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดอดีตกุนซือของ chelsea ได้ดึงตัวของเอดูอาร์เมนดี้มาร่วมทีมนั้นมีเครื่องหมายคำถามอยู่ที่หัวมาว่าเขาคือใครไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย พอมองย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเจ้าตัวนั้นเพิ่งจะเล่นกระทางอาบรีมในลีกเดอร์สของดิวิชั่นสองของฝรั่งเศสเท่านั้น ก่อนในปี สองพันสิบเก้า ก็ได้ย้ายมาเล่นกับทางแรนซึ่งก็ลงสนามไปทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ เกม และก็สามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง เก้า เกมกันเลยทีเดียว แต่ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำให้ทางลีลาการเซฟเตะตามแมวมองของทางสิงห์บลูเป็นอย่างมาก แถมจังหวะนั้น chelsea กำลังมีปัญหาเรื่องตำแหน่งผู้รักษาประตู เพราะทางวิลลี่กับบาเยโรก็แก่แล้ว ส่วนเกป้าก็ฟอร์มผีเข้าผีออก จนทำให้ chelsea นั้นทุ่มเงินคว้าตัวผู้รักษาประตูวัยสิบเก้าปีรายนี้มาร่วมก๊วนด้วยค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท มาร่วมทีมได้ในท้ายที่สุดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ หลังจากย้ายมาเจ้าตัวก็ยึดตัวจริงเลยทันที และก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อย่างที่บอกเลยว่าการเล่นในทางภารกิจนั้นไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ไม่ง่ายเลยนะ แม้กระทั่งผู้รักษาประตู แต่การเก็บคลีนชีทได้ถึง สิบหก เกม ในลีกนั้นถือว่าอย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก นอกจากทางในลีกแล้ว ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เมนดี้คนนี้ก็เซฟอุตรุดนะฮะ โดยลงเล่นไปทั้งหมด สิบสอง นัด เก็บคลีนชีทไปทั้งหมด เก้า เกมเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเซฟจนพาสิงห์บลูคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองเลยทีเดียว บอกได้เลยว่าชั่วโมงนี้แนวรับของทาง chelsea นั้นอุ่นใจแบบที่สุดแล้ว เมื่อมีเมนดี้อยู่ข้างหลัง เพราะเมื่อพลาดไปอย่างน้อยๆผู้รักษาประตูเจ้าของความสูง หก ฟุต หก นิ้ว ก็ยังช่วยเซฟเอาไว้ได้เยอะ โดยจากฟอร์มการเซฟของทางเมนดี้คนนี้ หลายคนยังงงมาว่าทำไมผู้รักษาประตูทีมชาติชาวเซเนกัลรายนี้ ถึงไม่มีรายชื่อติด สามสิบ คนในครั้งนี้ สุดท้ายเข้าชิงรางวัลลูกบอลทองคำหรือบอลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก็บอกตามตรงเลยนะว่าสำหรับรางวัลบอลลงดอร์นั้น ผู้รักษาประตูนั้นถ้าไม่เจ๋งจริง ก็คงจะไม่ติดโผอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเมนดี้มีชื่ออยู่ในลิสต์สิบนายทวันลุ้นรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม หรือยันชินโทฟี่ เชื่อมาว่าโอกาสที่เมนดี้จะได้รางวัลดังกล่าวนั้นมีสูงเลยทีเดียว เพราะจากการรายชื่อเนี่ยมีแค่ทางเอเดอร์สันผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลของแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นที่จะเป็นกว้างขวางคอ แต่จากฟอร์มล่าสุดที่เมนดี้แสดงออกมา หลายคนต่อหลายคนก็ต่างออกมายกย่องให้เขาเป็นผู้รักษาประตูที่เหนียวที่สุดในภารกิจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทูเคิลมีข่าวดีสองเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งฟิตลงบู๊มันโม่นะ โดยทางโทมัสทูเคิลกุนซือทางเชลซีมีตัวเลือกในเกมรับมากยิ่งขึ้นสำหรับเกมกับทางแชมเปี้ยนลีกกับทางมันโม่ในวันพุธนี้หลังสองเซนเตอร์แบ็กที่พลาดเกมลีกสัปดาห์นี้พร้อมลงสนามแล้ว โดยทางบริติเกอร์และก็ซินวานั้นไม่ได้ลงเล่นในเกมลีกนัดล่าสุดที่เชลซีบุกไปชนะแบรนท์ฟอร์ดเป็นต่อศูนย์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทางบริติเกอร์นั้นมีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่หลังขณะที่ทางซิลวามีเวลาเตรียมตัวไม่มากพอหลังเพิ่งเดินทางกลับมาถึงกรุงลอนดอนจากการไปรับใช้ทีมชาติบราซิลสู้ศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ ทั้งสองต่างลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเชลซีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและก็ไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บใดๆรบกวนซึ่งนั่นทำให้กุนซือโทมัสทูเคิลมีตัวเลือกแดนหลังเพิ่มเติมนะฮะสำหรับเกมที่จะเปิดรังแซมฟอร์ดบริดจ์รับมือกับทางวันโมในวันพุธนี้โดยปัจจุบันเชลซีเนี่ยรั้งอันดับสองของกลุ่ม H โดยมีทั้งหมดสามแต้มจากการลงแข่งขันทั้งหมดสองนัดเท่ากับทางเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทีมอันดับสามตามหลังจูเวนตุสทีมจ่าฝูงอยู่ที่สามแต้มในครั้งนี้ เนวิลยกแมนดี้เป็นส่วนสำคัญพาเชลซีเก็บชัยชนะ โดยทางแกรี่เนวิลกูรูฟุตบอลชื่อดังอดีตนักเตะของทางปีศาจแดงแมนยูชื่นชมเอดูอาร์แมนดี้นายด่านเชลซีจากผลงานการเซฟที่ช่วยให้เชลซีนั้นบุกชนะแบรนท์ฟอร์ดหนึ่งต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยทางแกรี่เนวิลที่กล่าวถึงนายด่านเชลซีบอกว่าเขาสุดยอดจริงนะหากคุณจะคว้าแชมป์มันก็จะมีเกมที่คุณเล่นได้ไม่ดีเกมที่คุณไม่สมควรจะคว้าชัยชนะแต่ผู้รักษาประตูของคุณโชว์เซฟระดับโลก สองถึงสาม ครั้งเมนดี้สุดยอดเป็นอย่างมาก การยิงประตูเชลซีนั้นกลายเป็นเรื่องที่ยากมากยิ่งขึ้นไม่ใช่เพราะว่าเปลี่ยนแผงแบ็กโฟร์ที่โทมัสทูเคิลนำเข้ามาแต่เป็นเพราะว่าผู้รักษาประตูแข็งแกร่งเป็นอย่างมากอดีตตำนานนักเตะแมนยูได้กล่าวไว้ทางนี้จากผลงานของทางอิดูอาร์เมนดี้ส่งให้เจ้าตัวนั้นถูกเสนอชื่อชิงรางวัล ยานฟินโทฟี่ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับผู้รักษาประตูดีที่สุดของโลกณเวลานี้ คริสเตนเซนดีใจกับชัยชนะเหนือแบรนท์ฟอร์ดพร้อมชื่นชมเพื่อนสองคน โดยทางอันเดรสคริสเตนเซนนะฮะให้สัมภาษณ์นะผม ยกย่องเอดูอาร์เมนดี้หลังจากที่นายด่านสิงห์บลูโชว์ผลงาน Man of the Match ช่วยทีมบุกชนะแบรนท์ฟอร์ดหนึ่งต่อศูนย์พร้อมกันนี้ยังพูดถึงความอดทนของเบนซิเวลกันอีกด้วย โดยด้านทีมชาติเซเนกัลเก็บคลีนชีตนัดที่ ยี่สิบ ในภารกิจจากการเฝ้าเสา สามสิบแปด เกมแม้ว่าเขาจะโดนยิงตรงกรอบ เจ็ด ครั้งและก็โดนเจ้าบ้านกดดันอย่างหนักในช่วงท้ายเกมโดยสิงห์บลูนั้นเพิ่งจะเสียไปแค่ สาม ประตูและเก็บคลีนชีตได้ทั้งหมด ห้า จาก แปด แมตช์ในภารกิจจนถึงตอนนี้ซึ่งเกมที่กระทางแบรนท์ฟอร์ดนั้นถือเป็นอีกครั้งที่ความสามัคคีในเกมรับของทีมถูกทดสอบอีกครั้ง โดยทางคริสเซนเซนประสานงานกันแผง back three นะฮะร่วมกับทางเทโฟชาโรบา และก็มารองซาที่ประเดิมสนามในภารกิจโดยสามคนนี้เล่นได้อย่างน่าประทับใจแต่กองหลังชาวเดนมาร์กรายนี้ได้ชื่นชมผู้รักษาประตูชาวเดนเก้ารายนี้ เดี๋ยวเขาได้บอกว่าเมื่อวันเสาร์นั่นละเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคือหนึ่งในผู้รักษาประตูดีที่สุดในโลกนะไม่ใช่แค่ในภารกิจหรือว่าลีกหรอกนะเขาคือในด่านระดับท็อปคริสเซนได้กล่าวคุณเห็นแล้วว่าเขาสำคัญกับเราแค่ไหนสำคัญกับทีมของเราเป็นอีกครั้งที่เราโชคดีที่มีเขาผู้คนได้เห็นและก็ตระหนักถึงสิ่งที่เขาทำได้กับคุณภาพของเขามันเป็นเรื่องที่ยากเมื่อคุณได้เห็นทุกวันเพราะคุณไม่ได้เห็นกระบวนการเรา enjoy กับการที่มีเขาอยู่ที่นี่เขาเป็นผู้รักษาประตูที่มั่นใจอยู่เสมอตั้งแต่ตอนย้ายเข้ามาแล้ว ในสนามเขาได้สั่งการที่ดีเป็นอย่างมากและก็ nice อย่างมากเลยนะเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจนอกสนามกันอีกด้วยเขาพยายามช่วยพวกเราทุกครั้งเราโดนลูก set piece หลายจังหวะแล้วก็ต้องทำงานหนักเพื่อจะไม่เสียประตูในครั้งนี้ เขาคอยสั่งการพวกเราทุกคนว่าอยากจะให้พวกเราทำอะไรซึ่งถือเป็นเรื่องที่พิเศษหากเขารู้สึกปลอดภัยกับมันและก็เป็นสิ่งที่ดีมันช่วยมอบพื้นที่ให้กับเขาทำในสิ่งที่ทำได้ดังนั้นเราก็จะรับฟังเรื่องที่เขาคอยบอกกับเราครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ว่าครั้งเชลซีครับ